สองหมื่น นะครับ ก่อนเที่ยงคืนนะครับ ตามรายการนี้เลยนะครับ เพื่อนๆตามรายการนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าก่อนเที่ยงคืนนี้นะครับ มีเพื่อนๆท่านไหนนะครับ สามารถปิดไปได้ก่อนนะครับ ขั้นแรกก็คือให้กดติดตามนะครับ พอกดติดตามก็จะเห็นเบอร์โทรนะครับ ใต้โปรไฟล์นะครับ สามารถแอดไลน์มาก็ได้นะครับ หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ เพื่อจะปิดชุด สองหมื่น นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ สองหมื่น นี้เพื่อนๆจะได้อะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวขออ่านให้ฟังนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้ไปก็คือแบงค์ร้อยช้างแดงไม่ผ่านใช้นะครับ ไม่ผ่านใช้ก็คือ สิบสี่ ใบ สิบสี่ ใบนะครับ แบงค์ร้อยช้างแดงไม่ผ่านใช้นะครับ สิบสี่ ใบนะครับ และผ่านใช้น้อยมากๆนะครับ สอง ใบนะครับ ไม่พอนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ คือชุดนี้เหมามาเหมาไป พูดง่ายๆอย่างนั้นว่าเหมามาเหมาไป เพื่อนๆจะได้นี่ครับ แบงค์นะครับ ห้าร้อยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ สอง ใบนะครับ สองใบนะครับ ก็คือก่อนเที่ยงคืนนี้เท่านั้นนะครับ จะปิดไปได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ ตามด้วยนะครับ ใบพันรุ่นแรกนะครับ ผ่านใช้น้อยมากๆนะครับ แต่ก็มีตำหนิบ้างนะครับ แบงค์พันรุ่นแรกรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไปอีกสามใบนะครับ บางใบก็จะมีตำหนินะครับ เลอะเทอะแบบนี้บ้างนะครับ โดนปากกานะครับ โดนเคมีนะครับ เลขเก้านะครับ เคมีเขียนว่าเลขเก้านะครับ โอเค นี่นะครับ แบบนี้สามใบนะครับให้ดูก่อนนะครับ ลายน้ำเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนลายน้ำเป็นแบบนี้นะครับสามใบนะครับ มาปิดท้ายรายการเลยนะครับสองใบสุดท้ายนี้นะครับ สายเข้านะครับ ก็เบรกกันแป๊บนึงนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับว่าสองใบนี้ทำไมถึงมีคนอยากได้กันทั้งประเทศเลยนะครับแบงค์พันรุ่นแรกนะครับลายน้ำนะครับราชินีนะครับได้มาสองใบนะครับถึงจะมีตำหนิอยู่บ้างที่ไม่ได้ตำหนิว่าแบงค์เสียนะครับมีตำหนิว่าสมัยก่อนนายธนาคารเขาชอบเหลือเกินนะครับนายธนาคารเขาจะชอบขีดชอบเขียนบนแบงค์นี้ครับทำให้แบงค์นะครับ เสียคุณค่าไปเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังหายากมากๆอยู่ดีนะครับ ชุดนี้ก็คือสรุปนะครับ สองหมื่น นะครับก่อนเที่ยงคืนนี้นะครับตีจะเปิดให้เหมานะครับก็คือจะได้แบงค์พันห้าใบโดยมีลายน้ำในหลวงสามใบลายน้ำราชินีสองใบนะครับแล้วก็มี แบงค์ห้าร้อยโบราณแบบนี้นะครับสองใบนะครับแล้วก็มีแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับสิบสี่ใบนะครับแล้วก็อีกสองใบผ่านใช้เล็กน้อยนะครับ สองหมื่น บาทก่อนเที่ยงคืนนะครับ กดติดตามนะครับ พรุ่งนี้แบ่งนะครับถ้าไม่มีคนปิด